โอม-นนนจับมือถ่ายแบบนิตยสารดังอวดความหล่อและฮอตทรงพลัง สองหนุ่มสุดฮอตโอมภวัตและนนนกรภัทร์จับมือถ่ายแบบนิตยสารดังอวดความหล่อและฮอตทรงพลังทำแฮชแท็ก จี คิว Thailand X โอม-นนนติดเทรนด์ จับมือและปังแบบแพ็คคู่อีกแล้วสำหรับสองหนุ่มที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้โอมภวัตและนนนกรภัทร์ที่ล่าสุดแท็กมือถ่ายนิตยสารชื่อดังนิตยสาร จี คิว Thailand อวดความหล่อความสดใสแบบแพ็คคู่เรียกว่าเห็นแล้วมีอึ้งทุกช็อตเพราะไหนจะช็อตที่มีความอ้อนนิดๆละมุนหน่อยๆไม่ว่าจะโมเมนต์ไหนก็คว้าหัวใจแฟนคลับได้ทุกภาพและเพราะความฮอตความหล่อแบบสะกดใจทำให้แฟนๆพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก จี คิว Thailand X โอม-นนนในทวิตเตอร์จนพุ่งติดเทรนด์